เริ่ม สวัสดีครับ วันนี้ผมมาช่วยแม่ขายของนะครับ <laughs> เขิน
ไม่ต้องเขินขายเลย
โอเค
เดี๋ยวรอดูคนเข้ามาดูก่อน เพราะว่า ถ้ามีคนเข้ามาดูก็หนูคอยแนะนำสินค้าแม่ด้วยนะ
ครับ
ว่าสบู่ อ้าวนั่งดีๆหนูก็พูดอันนี้ด้วยดิ แนะนำสบู่ด้วย สบู่อะไร ซื้ออะไร ไม่ได้ ห้ามเขินดิ ต้องหัดทำไว้ เวลาแม่มาอยู่หนูจะได้ไลฟ์สดให้แม่ เดี๋ยวแม่
ครับ
มาตอบข้อความเอง นั่งดีๆ แล้วก็ แนะนำสบู่ได้แล้ว
อุ้ย
แนะนำ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผม มีสบู่นะครับ กับแม่พวกนี้มันต้องรีวิวไหม
รีวิวอันนี้ก่อน รีวิวสบู่ก่อน
อันนี้คือสบู่หอม ใช้ได้ทั้ง
ผู้ใหญ่และเด็ก
ใช้ได้ทั้ง
ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็ใช้ดี
ใช้ได้กับ พี่ๆน้องๆได้นะครับ หรือผู้ใหญ่เด็กก็ได้นะครับ
ให้เห็นฝั่งนี้ดิฝั่งสีส้มอ่ะ ฝั่งส้มอ่ะ
นี่ ถ้ามีคนถามเรื่
ไม่หัน ทางนี้ดิหันทางนี้
องอายุผมเนี่ย ผมอายุ13ผม
ยังไม่ถึงเลย อายุ6 ขวบเองจะเข้า7 ขวบแล้ว
เอ้ยลืมผมอายุ7 ขวบ ชื่อผมชื่ออะมีคนมาแล้ว
สวัสดีครับ
บักหำน้อย
ยังไม่
บ้านหน้า กำลังรับชม ขอบคุณครับที่รับชม
แนะนำสบู่ก่อนหนูไม่ต้องดูเลย ไม่ต้องดูว่าใครจะดูคือหนูพูดเรื่องสบู่เลย รีวิวสบู่แม่เลย
โอเคครับ นี่ครับ สบู่หอม
พูดดังๆด้วย
นี่ครับ สบู่หอม เสียงหมาที่ไหนวะนี่
ไม่ต้องสนใจเลยขายของ
นะครับ
10 ก้อนต่อ200 บาทบอกเขาด้วย
10 ก้อนถึง200 บาทครับ
ส่งฟรีด้วยบอกส่ง
ส่งฟรีครับ
บอกเขาด้วยว่าแม่ส่งเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นเพราะแม่ตัดยอดวันศุกร์อะ ส่งสินค้าวันศุกร์เท่านั้นนะครับ
ส่งสินค้าวันศุกร์เท่านั้นนะครับ
ก็พูดเกี่ยวกับสบู่ดิเดี๋ยว
เชิญเข้ากล้องหน่อย
ไม่ต้องแม่บอกว่าให้รีวิวสบู่
ครับนะครับ อันนี้ผมมีทั้ง1 2 3 4ผมมีสบู่หอม4 ก้อนครับ
มีเยอะอีกอยู่ข้างใน
มีเยอะอีกอยู่ข้างในครับ ส่วน แม่พวกนี้รีวิวได้ยัง รีวิวได้ยังพวกข้างหลังอะ นะครับ
ไม่รีวิว
ผมใส่เสื้อกล้ามในข้างในเอ้ยเสื้อกล้ามในข้างในครับ
เนี่ยรีวิวสบู่ก่อนบอกว่าสบู่เนี่ยทำให้หอมอย่างเงี้ยเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีประมาณนี้
เมื่อกี้หนูแนะนำไปแล้วนะ
หนูก็พูดดิไหนลองแนะนำแบบไม่ต้องให้แม่พูดหนูพูดโดยตนเองดิวันหลังแม่จะได้ให้หนูขายเองเลย
สบู่หอมครับสามารถใช้ได้ทั้งพี่ๆทั้งน้องๆนะครับหรือผู้ใหญ่หรือเด็ก นะครับ ใช้ได้นะครับ ต่อไปข้างหลัง อันนี้คืออะไรแม่
ครีมฟอกผิวให้ขาว
อันนี้คือครีมฟอกผิวให้ขาวนะครับ อย่าลืมซื้อมากันเยอะๆนะครับ
ถ้าสนใจแชทหาแม่หนูได้หรอ
ถ้าสนใจโทรหาแม่ผมได้นะครับ เอาแม่ไปแล้ว ตอนนี้แม่ผมไปแล้วนะครับให้ผมพูดคนเดียว นะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ ไม่รู้ใช้ได้ทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผมไม่รู้ ชายเช่น เส้นสิงแช่
บอกราคาด้วยว่า4 ก้อน200 บาทบอกดิ
สี่ก้อน200 บาทครับ
สบู่อ่ะ
สบู่นะครับสี่ก้อนเนี่ย
เอาก็หยิบให้เขาเห็นสบู่ดี
แต่ในข้างในก็มี นี
หยิบ่โชว์ให้เขาเห็น
1 2 3
ก็บอกว่า4
4
ก้อนต่อ200 บาทนะครับ
4 ก้อนต่อ 200 บาทนะขอรับครับ
ก็หยิบ เนี่ยถ้าใครสนใจ ก็ให้แคปมาไงถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแคป
ผม
มาด้วยนะแล้วก็ แชทหาแม่ด้วย
อะไรนะ
เวลาหนูเล่นเกมมาเก่งนะเวลาขายของหนูขายยังไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
เอาเนี่ย รีวิวอันนี้ให้นี่ด้วยบอกว่า ไม่ต้องบอกว่าอันนี้คือโลชั่นของ โลชั่นผิวขาวอันนี้ ของประเทศลาว
อันนี้คือโลชั่นผิวขาวนะครับของประเทศลาว จากประเทศแม่ผมนะครับ
แม่ผมก็ใช้อยู่บอก
แม่ผมก็ใช้อยู่ นะครับ
ผิวของแม่หนูขาวขึ้นเลยแบบนี้
ผมมีทั้งสองอัน มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูใครอยากได้สีฟ้าก็เอาได้ ถ้าใครอยากได้สีชมพูก็เอาได้
ช้าๆเวลารีวิวสินค้าช้าๆดิ
ครับ เพราะหนูไม่เคย live stream มาก่อนนี่ โอเคนะครับส่วนข้างหลังพวกนี้นะครับ นี่
ไม่ต้องดี
ก็ได้ เดี๋ยวเห็นแม่ผม นี่ครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรแป๊บขออ่านก่อน ขา หอนออีหนี เดี๋ยวหอนออีบอหนีบขาหนีบ
ที่ขัดไง ที่ขัดขาหนีบหรือ
แป๊บ อ๋อ ที่ขัดขาหนีบครับ นี่ครับ มีคนกดไลค์ให้ผมด้วยครับ นี่ ครับโอ้ทุกคนน่าจะอ่านไม่ออกเพราะผมกลับด้าน มันกลับด้านนี้ครับ เปล่า <laughs> ทำไมตัวหนังสือมันเป็นแบบนี้ แล้วมันต้องทำแบบนี้
ดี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 มันดีดี
ผมว่าลูกค้าน่าจะตีลังกาอ่านหรือเปล่า
นะพี่ถัดสวัสดีพี่ถัดด้วยพี่ถัดเขาดูอยู่
นะพี่ทัศน์
บอกพี่ถัดบอกว่าพี่ถัดอย่าลืมซื้อสบู่ช่วยเสกหน่อยนะครับบอก
อย่าลืม ทำอะไรอยู่จ๊ะอ๋อมีคนทักมาครับตรงเนี้ย
ไม่ต้องอันนี้พี่อาหงบอก
พี่อาหู
รีวิวสินค้าดิเขาค่อยรีวิว
โอเค
เนี่ย
นะครับ
พูดกับสบู่บ่อยๆนี่
กับ อันนี้ก็
กี่ก้อน 200ให้
10
ช้าๆแล้วก็หยิบช้าๆให้เผื่อมีคนสนใจเขาจะได้แคปไงถ้าใครสนใจก็แคปมานะครับบอก
ครับ
นั่งเลย
ถ้าใครสนใจก็แคปมาครับ แม่นั่งดูหนูก็ได้มั้งแม่ เพราะว่าผมอยากอ่านคอมเมนต์ทุกคนอ่ะ อ่านคอมเมนต์ถูกแล้ว
รีวิวสินค้าดิ
โอเคนะครับเรื่องสบู่ต่อเลยเรื่องสบู่ เรื่องสบู่ครับ เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่
เขาบอกว่าถ้าใคร ที่นอนดึกใช่ไหม ถ้าใครที่นอนดึกก็ตื่นมาจะมีแบบครอบตามีแพนด้าใช่ไหม แล้วก็สามารถรีวิวอันนี้ด้วยดิรีวิวให้แม่ รีวิวให้แม่ด้วย
ตาดำไงตาดำเหมือนแพนด้าเพราะตาผมดำไง
ใช่ ก็บอกเขาดิ ว่าวิธีทำยังไงบอก รีวิวให้หน่อย
อ๋อ แม่หนูพูดเรื่องเกี่ยวกับช่องหนูได้ไหม
ไม่ได้ตอนนี้ใครของ
กัน นี่ครับ อันนี้อันคือแบบ
พูดดิ คืออะไรหนูก็ดูดิ
อามาส ทองคำเดี๋ยวไอมาสทองคำ สระผมอะไร
ไม่ที่อันนี้ไงที่แปะครอบตาบอกเขาด้วยดิถ้าใครที่นอนดึกแบบมีครอบตาเป็นมีแพนด้าอย่างเงี้ยสามารถใส่อันนี้ได้มัน
เด็กใช้ได้ไหม
เด็กไม่ได้สำหรับ ผู้ใหญ่
แล้วมีของเด็กไหมเนี่ย
ไม่ได้เราเด็กๆไม่ได้ลองพูดดิ ลองแนะนำสินค้าก่อน
นี่ อันนี้ที่แปะตา ที่แปะตรงนี้นะครับถ้าใครตาดำ <laughs> เหมือนหมีแพนด้าเหมือนผมนี่ครับเพราะผมเป็นคนนอนดึกไง ก็เนี่ยครับ ใช้นี้ได้ตาจะได้ไม่เหมือนผม เพราะเด็กใช้ไม่ได้นะครับเด็กใช้ไม่ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ กำลังรับชมอ๋อขอบคุณครับ
ต้องบอกว่า คนไหนที่นอนดึกๆไงพูดดีๆไม่เอาทำดีๆไม่ใช่หรออย่าล้อเล่น
ตกเลย ตกเลยครับ ตกครับ ผมขอ ลงไปอีก
แนะนำเรื่อยๆดิ หนูก็ค่อยๆพูดดิค่อยๆค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็จะชินเองอะ หนูจะได้ทำเวลาแม่ไม่ว่างแม่จะให้หนูเป็นคนขายให้แม่
ตบเตปะได้สุกี
ดีที่สุดอย่างนี้ดีที่สุดก็บอกว่านี่ให้เขาดูอย่างนี้ดีเขาจะได้รู้ว่าคืออะไร บางคนเขาไม่รู้ไงเขานึกว่าอันนี้คืออะไร
โอเคครับ เรื่องสบู่ต่อเลยครับ อันนี้นะครับ ผมบอกไปแล้วว่าใช้ได้ทั้งพี่ๆทั้งน้องๆหรือผู้ใหญ่หรือเด็กๆนะครับ
มี3รสบอกว่ามีรสสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นเดี๋ยวแม่มาเอา
มีรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสองุ่นนะครับขอวางก่อน แป๊บนะครับขอวางก่อนนะคะ ตกอีกแล้ว <laughs> ขอโทษนะครับทุกคนตกอีกแล้ว โอ้ยตกอีกแล้วตกอีกแล้ว บ้านมันตกจังวะ อุ๊ย มีคน โอเคครับ ว้ายอีกแล้ว อีกแล้วครับอีกแล้วทุกคนอีกแล้ว อันนี้ กี่ชั่วโมงไม่รู้ครับ ถ้า เป็น2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย แป๊บนะครับ ไอ้พวกกล่องข้างหลังต้องรีวิวหรือเปล่ากล่อง มีแค่กล่อง แป๊บนะครับเดี๋ยวผมมาผมไปเอาน้ำกินก่อนรอก่อนนะครับ ผมไปเอาน้ำกินก่อนแม่
ที่ ค้ำ เช็คเร็วๆนะ
มาแล้วแม่ มาแล้วแม่ มาแล้วครับทุกคน
ว้าวเก่งคือแม่นะเฮ้ย น่ารักจังเลยขอบคุณครับวันนี้
น่ารักจังเลยขอบคุณขอรับครับผม
มือทำไงขอบคุณ
ขอรับครับ
แล้วก็รีวิวอันนี้ด้วยบอกว่า
ขอบคุณครับ
มีสบู่นี้ราคาก้อนละ15 บาทเองบอกดิ
ทำไม
อันนี้อ่านด้วยบอกเขาด้วย มีเยอะนะ
อันนี้มีเยอะนะครับ อันนี้
สบู่ไง
ราคาเท่าไหร่นะ
15 บาท
อันนี้ 15 บาทนะครับถูก
ก้อนละ 15 บาท
นะครับ15 บาทถูกมาก ถูกมากครับแต่มันจะเล็กหน่อยนะครับเป็นสบู่นะครับ
ก็ตามราคา
แม่ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่หรือเปล่า
ใช่ใช้ได้
ใช้ได้ทั้ง พี่ๆแล้ว ใช้ได้ทั้งพี่ๆแล้วน้องๆนะครับหรือผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ แบบกำลังรับชม
แม่บอกยังไม่ต้องอ่านอันนี้เลยหนูพูดเกี่ยวกับสินค้าเลย
โอเค
แล้วก็แนะนำอันนี้ด้วยบอกอันนี้คือเกลือสปาขัดผิวทำให้ผิวขาวใสอย่างเงี้ย
อันนี้คือเกลือ เกลืออะไรนะแม่
เกลือสปาขัดผิว
เกลือสภาพัดผิว
เกลือสปาเกลือสปาขัดผิว
พัดผิว เกลือสปาพัด
ขัดไงขัด
คัด เกลือส <laughs> คือมันพูดยากมากครับ เอาเป็นว่าผมขอเรียกมันว่า เกลือทำให้ผิวขาวแล้วกัน
ใช่
ผมขอเรียกมันว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือเกลือผิวขาวเนี่ยก็แม่ผมก็ใช้นะครับ แต่
มี
มี2อันนะครับอันนี้เป็นแบบรสส้มนะครับ
อันนี้ราคา55 บาทมีสบู่แถมด้วย
อันนี้ราคา55 บาทมีของแถมนะครับ
แถมสบู่อันนี้แถมสบู่อันนี้ด้วยแบบ
แถมสบู่อันนี้ครับ
ถ้าใคร
ผมจะใช้เป็นสีอันนี้นะครับ
ใช่ถ้าใครซื้อก็จะเป็นอันเนี้ยบอกถ้าใครสนใจแคมมา
แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็จะแถมอันนี้ครับสีเขียว นะครับ ผมขอนับก่อนว่ามีใครดูผมบ้าง1 2 3 4มี 4 คนนะครับ
แนะนำสบู่ด้วยมีรสอะไรบ้างมีรส
โอเคนะครับมาต่อกันเลยเรื่องสบู่นะครับองุ่นไงครับรสองุ่นเดี๋ยวผมโชว์หลายอันเลย
เอา3 รส
นี่มันมี3รสนะครับ แบบ นี่แล้วก็ เอ้า แล้วก็ นี่ครับมีหลายอัน แบบ นี่ครับ อันนี้คือรสสตรอเบอรี่
10 ก้อน 10 ก้อนก็200 บาทส่งฟรีด้วยบอก
ถ้า10ก้อน200 บาท แล้วก็ส่งฟรีนะครับ อย่าลืมมาซื้อโอ๊ะ กระดูกหัก กระดูกแขน ไม่เป็นไรครับผมไม่เจ็บมาก โอ้
อย่าลืมอันนี้แนะนำอันนี้บอกอย่าลืมถ้าสาวๆคนไหนที่อยากขาวสามารถใช้นี้ได้บอกแม่เองก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอันเนี้ยแนะนำเลยครีมปรุงประเทศลาว
ตกเลยครับ ครีมปรุงประเทศลาวนะครับ อันนี้ภาษาลาวผมอ่านไม่ออกนะครับ ผมอ่านได้แค่ภาษาไทย แต่ผมพูดภาษาลาวได้
ก็แนะนำเลยว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ อีเดอร์
บอกแม่ผมก็ใช้บอกเลย
แม่ผมก็ใช้ ไม่รู้ว่าผิวขาวหรือเปล่า
ขาวไงบอกแม่ใช้ก็ขาวบอก
แม่ใช้ก็ขาวนะครับ
ก็แนะนำดีๆดี
แต่ตรงนี้มันเกะกะครับ ขอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ เรื่องสบู่ แต่แม่ผมบอกว่าต้องรีวิวเรื่องสบู่มากๆครับ ไม่รู้ทำไม
แต่จะขายหาเงินแล้วก็อะไรนะ
เกะกะวะ
นี่ไงก็เราไปโชว์นี่ไง อันนี้ด้วยรีวิวอันนี้ด้วยบอกอย่าลืมนะถ้าใคร
เกะกะมาก
ที่นอนดึกกันเอานั่งดีๆเสียงไม่เอานั่งดี
ถ้าใครที่
ๆนอนดึกแบบตาแบบค้ำเป็นมีแพนด้าสามารถใช้นี้ได้อะ
นอน ถ้าใครแบบ คือ เป็นคนที่นอนยาก คือนอนไม่หลับอ่ะ คือแบบ นอนยากมาก
ตื่นเช้าไม่สดชื่นบอก
คือนอนดึก ตื่นเช้าแบบไม่สดชื่นเลย ผมก็เป็นแบบนี้นะ ต้องใช้นี่เลย เด็กใช้ไม่ได้ ใช้นี่ได้ แล้วทำไมผมจะเอามา 3 กล่องเลย
ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้บอกเลย
อันนี้ผมเอามา3กล่องเลย อันนี้แม่ผมใช้
อยู่ข้างในมีสองกล่องนะในกล่องมีสอง
มี2 กล่องครับ
ชิ้นมีสองชิ้นอยู่ข้างในกล่อง
เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ
ไม่เอาไม่แกะ
เอาไปเลย งั้นถ้าใครอยากสั่งแกะดูนะครับ ก็แกะดูได้นะครับ เพราะ ไม่รู้ทำไม เขาไม่หาอนุญาตให้แกะ คิดถึงพี่ไม่ใช่คนบางแค
ไม่ต้องอ่าน
ก็ได้
แมนบอเขาพูดอย่างนี้ <laughs>
เป็นบ่
ก็บอกเดี๋ยวอย่าลืมช่วยแม่ผมหน่อยนะคะช่วยซื้อหน่อยนะครับก็พูดไปดิ อย่าซื้อช่วยซื้อหน่อยนะครับ
ช่วยซื้อหน่อยนะคะ แป๊บผมขอลอง ดมกลิ่นกัน กลิ่นมันหอมนะครับ ถ้าเป็นกลิ่นไอ้นี่ไม่รู้กลิ่นผึ้งหรือเปล่า เพราะมันเป็นรสผึ้ง อ๋อตาผมเข้ามาครับ แต่ไม่ต้องสนใจครับ
อันนี้กันนะครับ
กลิ่นอันนี้ก็หอม